เนี่ยค่ะ ที่วัด Amon ก็มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆวัดนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปเดินชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ที่วัดที่ต่างประเทศค่ะ ไป เดี๋ยว Amon พาชมรอบวัด ได้ยินเสียงไก่ไหมคะ ไก่ขัน มีไก่ด้วยค่ะ มีไก่ตัวใหญ่ๆด้วย ไก่ตัวใหญ่มากๆค่ะ ตัวใหญ่มากๆ Amon ไม่เคยเห็นไก่แบบนี้มาก่อน เดี๋ยว Amon พาเพื่อนๆไปชมด้วยเผื่อเพื่อนๆจะ
ไปค่ะเพื่อนๆไปนะคะ
ไม่เคยชมเนาะ ไปทำบุญในวัดกันค่ะ ตอนนี้ก็จะเดินเข้าไปในวัดแล้วค่ะ วันนี้มาทำบุญกัน ดอกไม้สวยๆค่ะ เพื่อนๆในข้างหลังเนี่ย ดอกไม้สวยๆเห็นไหมคะ น่าจะมองเห็นนะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้กำลังออกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไปค่ะ เดินไปที่วัดกันค่ะ บรรยากาศที่วัดไปชมบรรยากาศที่วัดกันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยว Amon พาเดินไปข้างในค่ะ ข้างในวัดค่ะ เนาะ
นี่จ้ะเพื่อนๆดอกไม้
ไปค่ะ สวยเลยค่ะ ดอกไม้สวยมากๆเลย
เข้าวัดกันค่ะ
ใครมาเนาะทางนู้น โอ้ คนมา
อากาศก็จะหนาวนิดนึงนะคะ
คนมาไม่เยอะค่ะมีสอง เห็นไหมแม่อมรก็ใส่เพื่อความอบอุ่นค่ะ อากาศยังหนาวอยู่ค่ะ ก็เลยต้องใส่หนาๆนิดนึง นี่ดอกไม้สวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่อมรพามาชมไก่นะคะ
สวัสดี ดอกไม้สวยมากนะคะ
ไก่น่ารักน่ารักค่ะ นี่อยู่ข้างหลังแม่อมรนะคะ ไก่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ไก่น่ารักมากๆค่ะ วันนี้แม่อมรได้มีโอกาสเนื่องในวันสงกรานต์ก็มาทำบุญให้บรรพบุรุษที่เสียไปแล้วนะคะ ก็ได้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่วัด และก็มาชมไก่แสนรู้ค่ะ ไก่มีไก่ตัวหนึ่งคือพยายามที่ว่าจะออกกำลังกายค่ะ พยายามเนี่ยจะอยู่บนต้นไม้ตลอดเห็นไหมคะ น้ำมอนขอก้มแอบๆตรงนี้นะคะ แอบถ่ายรูปกับไก่เนี่ยค่ะ ไก่ก็จะแอบแม่อมรก็จะแอบอยู่ข้างเสาเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ ไก่เขาก็จะออกกำลังกาย เดี๋ยวไปชมไก่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เขาจะอยู่บนต้นไม้ท่อนไม้นี่ตลอดค่ะ รับประทานอาหารเขาก็จะรับประทานอาหารอยู่บนบนต้นไม้เนี่ยนะคะ พระอาจารย์บอกว่าไก่ตัวนี้คือแปลกอยู่ตัวเดียวค่ะ คือจะรับประทานอาหารตรงนี้ แล้วก็จะเดินไปเดินมาบนต้นไม้
ไก่เนี่ยค่ะ
มาถ่ายกับไก่หน่อยเร็ว ฮัลโหล มาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยไก่เอ้ย นี่จ้ะ บรรยากาศในวัดนะคะ เดี๋ยวแม่อมรพาไปดูรอบๆวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเก้าอี้ค่ะ ไว้เวลามีงานอะไรก็จะจัดงานแถวนี้แหละค่ะ เป็นสนามกว้างเลยจัดแถวนี้เลยนะคะ ถ้ามีเทศกาลอะไรเขาก็จะจัดงานก็เก้าอี้ก็จะมีเยอะนะ ตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อย เพราะว่าช่วงนี้จัดงานยังไม่ได้ก็คงจะต้องรอก่อนนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นปีหน้านะคะ แต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ เก้าอี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ก็คงจะต้องรอดูต่อไป ตรงนี้ก็จะมีขายของเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยว ถ้าทุกอย่าง ทุกอย่างดีขึ้นก็จะแม่อมรก็จะพาเพื่อนๆมาชมที่วัดบ่อยๆนะคะ ก็จะมีขายของมีอาหารไทยขายเยอะแยะเลยค่ะ เยอะมากๆค่ะ มีทุกอย่างค่ะเหมือนบ้านเราเลยนะคะ กับข้าวทุกอย่างก็อร่อยมากๆค่ะ แม่อมรมาก็ ต้องเตรียม เตรียมงบประมาณมาเยอะเหมือนกันค่ะ ก็มาซื้อซื้อทุกอย่างค่ะ แม่อมรเป็นคนชอบซื้อซื้อทุกอย่างอาหารไทย เพราะว่าชอบรับประทานอาหารไทย อาหารไทยอร่อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงไก่ในธรรมชาติข้างหลังแม่อมรนะคะ ข้างหลังแม่อมรก็จะเป็นพระพุทธรูปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆก็เป็นพระพุทธรูปค่ะ วัดก็กว้างขวางนะคะนู่นข้างหลังนู่นจะเป็นวัดนะคะ อยู่ข้างหลังนู่นนะคะ แต่อันนี้เป็นข้างหลังวัดนะคะ อมรก็พาชมบรรยากาศที่วัดค่ะ ก็มีแมวด้วยค่ะแมวนี่ค่ะ แมวก็วิ่งไปแล้วค่ะ มีแมวด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะมีแมวด้วยค่ะ มีแมวแมวด้วย มีสัตว์ทุกอย่างค่ะ มีไก่มีแมวนะคะ บรรยากาศเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ใครมาอยู่ต่างประเทศ ก็ ถ้าว่าอยู่ประเทศเบลเยียมก็ เอ่อเชิญมาเที่ยวที่วัดนะคะ ถ้าว่า ได้มีโอกาสมาก็ วัดอยู่ไม่ไกลค่ะ วัดอยู่เขตเอ่อ เขตวัดตะโลอมรก็อยู่ไม่ไกลจากวัดเอ่อเท่าไหร่ค่ะ วัดก็ อยู่ประมาณสัก สิบกว่ากิโลนะคะ จากที่อมรอยู่นะคะ อมรก็ขับรถมา ก็ ขับรถมาประมาณ ยี่สิบนาทีค่ะ ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกลค่ะ แมวแมวแมวมาถ่ายด้วยกันหน่อยแล้วแมวแมวมาถ่ายหน่อยค่ะ มานี่หน่อยเร็วโอ้มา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  มานี่หน่อยเร็วมานี่ครับ ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายครับนี่ค่ะ แมวมานี่หน่อย โอ้นี่ เห็นเสื้ออมรไหมเหมือนคนแมวเลยฮะแมวมานี่เร็วแมวมันก็ลอดไปลอดมากับตัวอมรนี่มาแล้ว มาเข้ากล้องหน่อยยังไม่เห็นหน้ายังไม่เห็นหน้า เดี๋ยวเห็นหน้าแมวก่อนแมว แมวมานี่แล้ว อ่ะแมวมันก็มาวนมาวนอยู่กับอมรนะคะ มาเร็ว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 มานี่เร็ว เดี๋ยวต้องถ่ายหลายตั้งอย่างเงี้ยค่ะ มานี่เร็วแมวมานี่เร็ว แมวมานี่เร็วแมวโชว์หน้าหน่อยแมวอาย แมวไม่ยอมเข้ากล้องกับอมรนะคะ แมวอายแต่มันก็จะวนๆอยู่กับอมรนี่แหละค่ะ วนไปวนมา แมววนไปวนมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเข้าหน้ากล้องกับแม่อมรหน่อยแล้วแมวจ๋า อืมแมวงอนแมวนอนกับพื้น มันวนไปวนมากับแม่อมรแล้วมันก็มันนอนพื้นเอามามาเข้ากล้องกันหน่อยยังไม่เจอหน้ากันเร็ว แล้วมานี่เลย มา มาทางนี้แมว วนไปวนมาอยู่นี้แหละค่ะ น่ารักค่ะน่ารักค่ะแมวน่ารักค่ะ แมวไหนไปไหนแล้วแมวไปแล้วแมวไปแล้วค่ะเพื่อนๆแมวไปแล้วค่ะวันนี้ก็พาชมบรรยากาศที่วัดจะถ่าย
บรรยากาศก็ นะคะ
วัดและถ่ายธรรมชาติที่เบลเยียมและที่ทุกถ่าย
ก็ จะที่สถานที่ที่แม่อมร
วัดและถ่ายธรรมชาติที่เบลเยียมและที่ทุกที่สถานที่ที่แม่อมรไปแม่อมรเห็นอะไรที่สวยๆงามๆแม่อมรก็จะถ่ายไปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะนะคะมีไก่ด้วยค่ะแม่ไก่ไก่ไก่ นี่จ้ะไก่ตัวนี้น่ารักไหมคะไก่ น่ารักไหมนะน่ารักเนาะ
ฮัลโหลเพื่อน
ไก่ เร็วๆอย่าจิกมือกันนะ อ้าว ไปค่ะไปดูที่อื่นต่อนะคะเพื่อนๆ
พี่บานแล้วพี่ดอกสีขาว ไก่ที่อยู่ข้างบนน่ะเป็นไก่ยิมนาสติกนะน่ะ
ใช่ใช่ไก่ยิงนักสติดพระอาจารย์บอกไก่ยิงนักสติด
เออไม่ลงมาข้างล่างเลย ต้องอยู่ข้างบนตลอด
มันเดินตลอดได้บ่นะ
อยู่ข้างบนน่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
เออ มองมา
เดินออกกำลังกายตลอดเลยเนาะ
เอาหน่อย เอาหน่อยนี่ ให้อาหารก็ต้องให้ข้างบน
โอ้อาหารก็ต้องทานข้างบน
ทานข้างบน
อ๋อ มาชมค่ะเพื่อนๆ
ทานที่สูงเออ ไม่กินอาหารเลย
ไก่รับประทานอาหาร
ไม่ไม่ไม่ทานไม่กินอาหารต้องใจเย็นนะเนี่ยกิน นี่พิเศษน้ำก็ตักให้พิเศษ
ดอกไม้สวยๆค่ะ ไก่ขันเสียงดังมากเดี๋ยวไปดูไก่นะคะไปต่อค่ะไปดูไก่ บรรยากาศที่วัดค่ะ ที่วัดก็กว้างขวางเหมือนกันนะคะใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเดินยังไม่ทั่วเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูไก่ ตรงโน้นไปดูไก่ตรงโน้นค่ะ นี่ค่ะไก่ มาชมไก่นะคะไก่สวยงามค่ะ ขยายนิดนึง นี่ค่ะไก่ อาหารไก่ก็จะเป็นผลไม้นะคะที่นี่ อาจจะไม่มีข้าวเปลือกนะคะ อาจจะเป็นผลไม้แทนเนี่ยค่ะ อาหารไก่นะคะ เป็นผลไม้ จะไม่มีเม็ดข้าวสาร จะไม่มีข้าวเปลือกนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารไก่นะคะ ที่พื้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อาหารไก่ก็เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ก็จะมีรู้สึกว่าจะเป็นเม็ดข้าวโพดบดนะคะ บด ที่เขาปั่นมาละเอียดแล้วนะคะ ไก่ไก่ไก่ นี่ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่ห้อยไว้สวยงามมากๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็ห้อยไว้เรียงยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ สวยงามมาก บรรยากาศในวัดเป็นแบบนี้เลยนะคะ นู่นไกลๆนู่นมีแมวด้วยค่ะ มีแมวด้วยเนาะ เดี๋ยว Amon พาเดินดูเนาะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ ดูสิสวยมากๆ เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทางที่จะเดินเข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆ ทางที่จะเดินเข้าไปเดี๋ยว Amon พาเดินไปดูดอกไม้ข้างในนู่นนะคะนู่น สวยมากๆค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆนี่ สวยดูนะคะเห็นไหมคะ แต่จะอาจจะส่องนิดหนึ่งนะคะโอ้ แต่ว่าเดี๋ยว Amon พาเดินไปดูข้างในนู่นค่ะ นะคะ ไปชมด้วยกันนะคะ